สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure สิบสอง แหล่งรวมความรู้ข่าวสารและการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่น่าสนใจทั้งในปัจจุบันและอนาคต และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์สัญลักษณ์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ นั่นคือ Volkswagen Beetle รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับการออกแบบและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเสน่ห์และเอกลักษณ์ของรถเต่าที่หลายคนหลงรัก Volkswagen Beetle รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาที่หลายคนรอคอย เพราะหลังจากที่ Volkswagen เคยประกาศหยุดการผลิตรุ่น Beetle ไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนทำให้แฟนแฟนทั่วโลกต่างเสียดาย แต่ล่าสุดทางค่ายได้ตัดสินใจปลุกชีพตำนานนี้ขึ้นมาใหม่ในฐานะรถยนต์แห่งอนาคตที่ผสมผสานทั้งพลังงานไฟฟ้า การออกแบบสไตล์เรโทรที่ผสมความโมเดิร์น และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาโดยยังคงโครงร่างและรูปลักษณ์ที่ทำให้ทุกคนจดจำได้ตั้งแต่แรกเห็น แต่ถูกปรับเส้นสายให้ทันสมัยมากขึ้น ตัวถังมีความโค้งมนเนียนตาไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ถูกปรับให้เป็นไฟเลดแบบแมทริกที่มีความคมชัดและทันสมัยมากขึ้น ขอบไฟถูกล้อมด้วยเส้นไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกอนาคตแต่ยังไม่ทิ้งความคลาสสิกกระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายตามแนวทางรถยนต์ไฟฟ้า ช่องดักลมด้านหน้าน้อยลงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่โค้งมนรับกับซุ้มล้อทำให้ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถเต่าแต่เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วทำให้ผู้ขับเลือกสไตล์ที่เข้ากับตัวเองได้ตามต้องการ ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบเลดทรงรีที่เชื่อมโยงกับดีไซน์ดั้งเดิมแต่ดูโมเดิร์นขึ้นมาก บริเวณกันชนหลังถูกปรับให้เรียบหรูพร้อมดิฟฟิวเซอร์ที่ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ ภายในห้องโดยสาร Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก มาพร้อมความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในถูกเลือกใช้แบบพรีเมียม เช่นหนังคุณภาพสูงผ้ารีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตกแต่งด้วยไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้กว่า สามสิบ เฉดตามอารมณ์ของผู้ขับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ที่เรียบหรู หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิตอลคอกพิทที่สามารถปรับการแสดงข้อมูลได้ตามความต้องการ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ทำให้รถสามารถได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ระบบเสียงจาก Harman Kardon ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเพิ่มความเพลิดเพลินขณะเดินทาง ในด้านพื้นที่โดยสาร Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก ยังคงออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง แม้จะเป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ภายในถูกปรับให้มีพื้นที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล เรื่องขุมพลังรุ่นใหม่นี้ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Volkswagen ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าหลายตัวให้เลือกตามรุ่นย่อย เริ่มตั้งแต่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า มอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อที่ให้สมรรถนะสูงสุด กำลังสูงสุดมีตั้งแต่ สองร้อย แรงม้าไปจนถึงกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง ห้าจุดแปด วินาทีในรุ่นท็อปความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย แบตเตอรี่ที่ติดตั้งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงจนถึง แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบแปด นาทีทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางอีกต่อไป ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่น Beetle สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่น Adaptive Cruise Control ที่สามารถควบคุมความเร็วตามสภาพการจราจร Lane Keeping Assist ที่ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบ Emergency Braking ที่ช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบตรวจสอบจุดอับสายตารวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ Volkswagen ได้เพิ่มเทคโนโลยีการขับขี่กึ่งอัตโนมัติใน Beetle สองพันยี่สิบหก โดยสามารถปล่อยให้รถขับเองได้ในบางสถานการณ์ เช่น บนถนนไฮเวย์ที่มีเลนชัดเจนและการจราจรไม่ซับซ้อนซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ระยะทางไกล Volkswagen ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม Beetle สองพันยี่สิบหก ผลิตด้วยวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการปล่อยคาร์บอนระหว่างการผลิต และใช้ระบบแบตเตอรี่ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ในอนาคต สำหรับการขับขี่จริง Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก ถูกจูนช่วงล่างให้ขับสนุกควบคุมง่ายมีความมั่นคงบนถนนโค้งการกระจายน้ำหนักดีขึ้นจากการวางแบตเตอรี่ใต้ท้องรถทำให้ศูนย์ถ่วงต่ำลงการเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้นและยังเงียบสงบเพราะไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวน เมื่อพูดถึงตลาดเป้าหมาย Beetle สองพันยี่สิบหก ถูกวางให้เป็นรถไฟฟ้าที่เจาะกลุ่มคนเมืองที่ต้องการรถที่มีเอกลักษณ์มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครแต่ก็ยังคงความสะดวกสบายและทันสมัย มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตามงบประมาณและการใช้งาน ทั้งรุ่นเริ่มต้นที่ราคาเอื้อมถึง ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะ นอกจากนี้ Volkswagen ยังมีแผนทำรุ่นพิเศษของ Beetle เช่นรุ่นตกแต่งสไตล์เรโทรที่ย้อนยุคไปถึง Beetle ดั้งเดิมในยุค หกสิบ หรือรุ่นสปอร์ตที่เพิ่มชุดแต่งและปรับสมรรถนะให้แรงยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งคนที่รักความคลาสสิกและคนที่ชอบความแรง สรุปแล้ว Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่ทันสมัยและก้าวสู่อนาคตอย่างเต็มตัว ด้วยดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์สมรรถนะจากพลังงานไฟฟ้าที่แรงและวิ่งไกลขึ้น เทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย และการออกแบบที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ถือเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Volkswagen Beetle รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถเต่าระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโลกแห่งยานยนต์ไฟฟ้า หากเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure สิบสอง ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า